ขอเจริญพร คนที่รักเขาข้างเดียว ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเหมือนกัน เพราะเป็นความผูกพันที่รู้สึกผูกพันอยู่กับเขาข้างเดียว คนที่รักเขาข้างเดียว ไม่ต้องเสียใจ เพราะมีคนที่รักเราข้างเดียวอยู่พระองค์หนึ่ง นั่นคือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมีพระเนตรจริงข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเป็นพระเนตรปลอม เมื่ออายุเพียงแค่ 20 พระชันษา ที่เมืองโลซานสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ประสบอุบัติเหตุ จนเหลือพระเนตรเพียงข้างเดียว และทรงงานด้วยสายพระเนตรเพียงข้างเดียวตลอดพระชนชีพเพื่อดูแลเราทุกคน พระองค์รักเราข้างเดียว แต่เชื่อว่าวันนี้คนไทยจะข้างแดงข้างเหลือง เราก็จะรักพระองค์ทุกข้าง และเนื่องด้วยหัวใจ พระหทัยของพระองค์ก็ไม่ได้สู้ดีนัก ด้วยการเป็นโรคหัวใจ แต่หัวใจของพระองค์ก็ยังทรงรักเราเต็มทุกข้าง มีสี่ห้องก็เต็มหมดทุกห้อง ดังนี้เราจึงได้เห็นว่าคนที่รักเขาข้างเดียว อย่าหยุดรักเลยโยม เมื่อเขาไม่รักเรา เราก็ยังต้องรักเขาต่อไป เพราะหัวใจมีสิทธิ์ได้เพียงแค่รัก ถ้าเกลียดขึ้นมาเมื่อไร ก็จะกลายเป็นไฟเผาโลกได้ง่าย จงรักทั้งๆที่เขาไม่รักก็ตามที วันนี้หลายคนที่พยายามมองหาปากกา ว่าปากกาเราหายไปไหนหนอ ทั้งๆที่เหน็บที่หู เราอยากได้ปากกาของเราจังเลย แต่ปากกาเราหายไปไหนไม่ทราบ อย่ามัวหาแต่ปากกาจนลืมว่า ดินสอก็เขียนได้ ดินสอก็เขียนได้ เมื่อเราไม่มีปากกา สิ่งที่ล้ำหน้าในเทคโนโลยี ก็ใช้สิ่งที่เรามี เหมือนที่พ่อหลวง ได้ทรงทำนำเรา ด้วยดินสอที่พระองค์ทรงงาน แท่งเล็กๆ สั้นๆ ทรงงานเสียจนปะดินสอเหลือเพียงแท่งเท่านี้ และยังยืนยันได้ว่ายางลบที่ถูกลบไปมากเท่าใด ก็บ่งบอกถึงว่าโอกาสของคนที่จะทำสิ่งผิดนั้นมี เมื่อเขียนผิดก็ลบเสีย แล้วเริ่มเขียนใหม่ และพระองค์ทรงงานจนต้องต่อด้ามดินสอด้วยกระดาษ และทรงเขียนต่อด้วยความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะเพื่อรักเราข้างเดียวทั้งชีวิต และหลายคนที่พยายามหาแว่นตา ว่าแว่นตาของเราหายไปไหน ทั้งๆที่แว่นตาก็อยู่ที่หน้าผาก ไปไหนนะแว่นตา เมื่อหาแว่นตาไม่เจอ ก็รู้สึกเสียใจว่าแม้จะดูละครให้รู้สึกสนุกเสียทีมีความสุขกับการดูละครก็ไม่มีแว่นตาที่จะทำให้ดูได้ชัด การดูสิ่งใดที่มีความสุขอาจจะไม่จำเป็นต้องดูผ่านแว่นตาเพียงแค่การหลับตาและดูจิตตัวเองด้วยจิตที่เป็นสมาธิ อาจจะพบความสุขที่ประณีตละเอียดยิ่งกว่าการดูด้วยตาและเมื่อลืมตาขึ้นมาด้วยหัวใจที่ดีการมองผู้อื่นผ่านแว่นตาที่เราไม่เคยมองเห็นข้อดีของเขา แต่เนื่องด้วยใจที่ใสของเราแล้วอาจจะมองเห็นเขาชัดขึ้นใสขึ้นเนื่องด้วยใจที่สะอาด วันนี้เมื่อเราได้เห็นว่า ในมิติอีกหลายเรื่องถ้าวันนี้เรามองหาปากกาเจอแล้ว ก็ไม่แน่ว่าปากกาจะเขียนติดเสมอไป อาจจะไม่ติดก็ได้อย่าพึ่งที่จะทิ้งดินสอเพราะดินสออาจจะเขียนได้ทุกครั้งเมื่อไส้ดินสอยังพอมีให้เขียน เมื่อเราได้เห็นว่าวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวสามารถที่จะทำให้เราเห็นคุณค่าของธรรม เมื่อเราสิ้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หลายคนที่จะมองเห็นชัดว่าคลิปใน YouTube หลายคลิป ที่มีด่าทอพระองค์มากมาย แต่เราก็ไม่เคยเห็นมีสักคลิปที่พระองค์จะทรงออกมาแก้ต่างออกมาแก้ตัวในเรื่องราวเหล่านั้น วันนี้เราเชื่อว่าเมื่อพระองค์ให้คนอื่นชิมน้ำตาล เมื่อเขาบอกว่าน้ำตาล มันมีรสชาติเค็มหรือเปรี้ยว ถ้าเขาบอกว่าน้ำตาลมันเค็มหรือเปรี้ยว พระองค์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแก้ตัวแก้ต่างว่าน้ำตาลมันหวาน พอลิ้นของคุณได้ชิมรสชาติน้ำตาลคือความดีที่พระองค์ทรงทำแล้วอย่างไรเสีย น้ำตาลก็ยังหวานวันยันค่ำแน่นอนที่สุดไม่จำเป็นต้องออกมาแก้ตัวเมื่อความดีที่ทำด้วยเต็มหัวใจทุกห้องและรักเขาข้างเดียวด้วยหัวใจเต็มสี่ห้อง วันนี้คนที่ด่า พระองค์ก็ยังคงด่ากันอยู่ ก็จึงได้บอกว่าแผ่นดินที่ยืนอยู่อาจจะไม่มีที่ให้ยืนเพราะว่ารสชาติความเผ็ดของพริก ก็จะคงจะเป็นคำตอบสำหรับคนที่ด่าคนดีๆอย่างพระองค์ แผ่นดินที่มียืนอาจจะไม่ได้ยืนบนแผ่นดินเพราะมีหลายคนเขาจ้องจะทำให้จมแผ่นดิน จึงขอให้เราทุกท่านได้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้สมกับที่พระองค์รักเราข้างเดียว และเราจะมีกี่ข้างก็จะรักพระองค์ทุกข้าง วันนี้ทำบุญสัตมวารครบ7 วันแห่งวันสวรรคต จึงขอให้บุญวันนี้ ให้พระองค์ทรงได้อนุโมทนากับเราทุกคน และขอทรงพระเกษมสำราญในทิพยวิมานทิพยสมบัติแห่งการสะสมบารมีมาชั่วพระชนชีพ ขอเราทุกคน จงมีความสุขความเจริญด้วย ขอเจริญพร